เรามาถึงแล้วนะคะ แสดงไปงั้นแหละ แป๊บ มาถึงเราก็มาจองคิวตรงนี้นะคะ
อันนี้เป็นเมนูแนะนำนะ พร่ำพร่ำ นี่คือบรรยากาศร้านครับบรรยากาศร้าน จะเป็นแบบสวนๆหน่อย ฮัลโหล
มีอุบลด้วยอ่ะ
ฮัลโหล
เนี่ย
นี่คืออะไร
อุบลสารคามขอนแก่น เอ้ย อุบลสารคามขอนแก่น
ป้ายบอกทางเหรอครับ นี่คือป้ายบอกทางหรือป้ายอะไรครับ
วันนี้เราอยู่ที่เดือนตำถาด
เริ่มเพิ่มเพิ่มเดือนตำศาสตร์ครับ เรามาถึงที่ร้าน ก็จะมีข้างหน้า เขาจะให้เรา จองคิวนะครับ เหมือนประมาณว่าเลือกที่นั่งอะไรอย่างเงี้ยครับ ที่นั่งที่นี่ก็จะมีแบบเป็น2โซน โซนแบบเป็นซุ้มๆแบบนี้นะครับอันนี้เป็นแบบที่นั่ง นี่ครับก็จะเป็นซุ้มๆ แล้วก็จะมีโซนที่แบบเป็นโต๊ะนั่งรวมๆกันหลายๆโต๊ะ
เราได้นี่ค่ะ เฮือนข่อย
อะไรอะเฮือนข่อย
เฮือนข่อย
ตามซุ้มเขาก็จะมีชื่อเป็นชื่อเป็นจังหวัดครับ อย่างนี้ครับ อันนี้ขอนแก่นขอนแก่นคนอีสานขอนแก่นเด้อ
เลี้ยวขวา
นี่นะครับนี่ไงเฮือนลาว เอ้ยไม่ใช่ของเราเฮือนอะไรนะ เฮือนข่อย
เขาบอกเลี้ยวขวา
นี่ครับ นี่จะเป็นป้ายชื่อ นี่ครับ อันนี้เป็นโซนที่บอกว่ามีโต๊ะให้นั่งหลายๆคน นั่งด้วยกัน ส่วนของเราได้เป็นซุ้มนะครับ เป็นซุ้มส่วนตัว
เฮือนค่อยหรือเปล่าจ๊ะ
อันนี้มีปลูกข้าวด้วยนะครับ มีปลูกข้าวด้วย ฮะ อะไรนะ
เราได้เขาบอกว่าเราได้เรือนข่อยคือเรือนแม่นาคพระโขนง
แม่นาค จะต้องมีใครไปหยิบลูกมะนาวหรือเปล่าเนี่ย
นี่ไง
อ้าว ถึงแล้วเหรอ
นี่ไง
นี่ของเราเฮือนข่อยเฮือนข่อย
ขึ้นมาแล้ว
ไหนครับ ชื่อป้ เฮือนข่อย นี่เขาบอกว่าเป็นบ้านของแม่นาคนะครับ อันนี้โคราชนี่โคราช นี่เป็นป้ายครับ โคราชมุกดาหารยโสธร แต่ของเราเป็น เฮือนข่อย โอเค มีพัดลมด้วยครับ มีพัดลมให้ นี่เป็นแนวลูกทุ่งหน่อยอะครับ
มาสองคนเหรอจ๊ะ
5 คนครับ
ห้าค่ะห้า
นี่ครับ ก็จะมีพนักงานมารับออเดอร์เราเนาะ ซุ้มนี้ก็จะมีแบบ เขาเรียกอะไร accessory ในการถ่ายรูปค่อนข้างเยอะนะครับ มีครกด้วย <laughs> มีครกด้วย มีครกด้วย นี่ครับ ที่นั่งก็จะเป็น ประมาณนี้ มีตะเกียงด้วย
เอาเป๊ปซี่กับเป๊ปซี่น้ำแข็งก่อน
เป๊ปซี่ขวดใหญ่น้ำแข็งมา5
จ้ะ เอ้ยน้ำแข็งเป็นถัง
แก้ว5
แก้วห้า เพราะว่าเขาตามมาไง
อันนี้เป็นม่าน ม่านรูดหรือเปล่าไม่รู้
นี่ค่ะ
นี่ครับ accessory อันนี้แม่นาคหรือเปล่าครับ
สา
<laughs> ทั้งใหญ่ทั้งยาว
ก็จะมีอะไรคะ ก็มีหมวก
มีเยอะเลยอะ accessory ในการถ่ายรูปของซุ้มเราอะครับ อันนี้เกี่ยวข้าวเหรอครับ
ก็มีร่ม
ร่มนี่มันร่มเหนือหรือร่มอีสานเนี่ย นี่ลายร่มสวยจัง นี่ครับ คุณนายกระต่ายเขา นี่ แจ่มว้าว
พี่มา
โอ้ยมือยาว <laughs> ลำด้วยดิ เอิงเอยเอิงเอย
ตอนนี้เขาก็ว่าเราบ้าแล้วนะ
<laughs>
<laughs> ทุกซุ้มมองว่าซุ้มเดียว
ค่อนข้างที่จะเยอะนะครับ
มีนี้ด้วยอ่ะมี
วันนี้เราโชคดีหน่อยเรามาถึง รอคิวไม่นาน เราก็ได้ซุ้มเลยครับ
นี่นะคะ เมนูของร้านนะคะ นี่เลย ติ๊ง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  เมนูของร้านนะคะ เราก็จะมาสั่งอาหารกัน ปึ๊บ อันนี้หอยนาลวกจิ้มนะคะ เขาก็จะมีหอยนาแบบนี้ แล้วก็มีน้ำจิ้มซีฟู้ดนะคะ อันนี้คืออ่อมปูนา
ปูนาอยู่ไหน
อ่อมปูนา
ปูนาอยู่ไหน
อันนี้คือตำถาดนะคะตำถาด
นี่ครับปูนาปูนาปูนา นี่ครับปูนามาเป็นตัวปั๊มพาม ปูนาปูนา
นี่ก็เป็นตำถาดน่ากินมากเลย
พวกนั้นมาสั่งนะอย่าลืมถ่ายรูป
นี่เราได้ตำถาดมาแล้วนะคะ เราก็จะกิน ตำถาด อันนี้เราสั่งปูปลาร้ามานะคะ นี่ เรามากินตำถาดแซ่บๆ มากินกัน จับ มีไข่ด้วย ก็มีอะไรบ้างอ่ะ มีแคบหมู มีแคบหมู มีหมูยอ หมูยอ ผักอันนี้เขาเรียกอะไรอ่ะ เนี่ย
ผักก้านจอง
ผักก้านจอง
ภาษาเมืองเลยนะครับ
ไม่ ภาษาเมืองเลยเขาเรียกว่าอะไร
ผักก้านจองไง
ผักก้านจอง อุบลไม่รู้จัก อันนี้ หน่อไม้ มีหอย ถั่วงอกนะคะ อันนี้ ผักชี เอ้ยไม่ใช่ หอมเปรย์
หอมเปรย์คืออะไร
<laughs> เขาเรียกอะไรอ่ะ
ฝรั่ง
ก็ผักบ้านเราเนาะ บ้านอีสานเนาะ อร่อย แซ่บมาก เด็ดมาก ใช้มือเลย
เปิดไม่ได้ครับ
เผ็ดกลมกล่อมแซ่บหลาย อันนี้เป็นอ่อม อ่อมปูนา กินหอดบ้านเด้ กินหอดบ้านหลาย <laughs> อร่อย อร่อยมากเลยค่ะ มันเวลาเรากินเข้าไปแล้วมัน ร้อนไปทีหลังนะแบบ มีใบย่านางด้วยนะคะเนี่ย ผักขะแยงผักขะแยงใช่ไหม
หอมผักขะแยง ยามมื้อแจ้ง ลงมา
อร่อย อืม อร่อย อืม รสชาติแบบ กลมกล่อม แซ่บนัวปลาร้ามาก
อื้อหือ
แซ่บ อร่อยมากเลย มันต้องแซ่บๆอย่างเงี้ย โล่งสมองมากเลย มีกระถินด้วยนะ หมู คือที่จริงแล้วนะคะ ถ้าเป็นเสาร์อาทิตย์อะบางที ต้องมาจองนะคะ รอคิวนานมากนะคะ แต่ก็สมกับการรอคอยแล้วคุ้มค่า บรรยากาศดี อาหารก็ไม่แพงด้วยนะคะ อร่อยด้วย อยากให้เพื่อนๆ ถ้าเกิดว่าใครแบบมีโอกาสผ่านมาแถวนี้นะคะ ก็มาแวะชิมที่ร้านตำถาด เดือนตำถาดนะคะ 24 ชั่วโมง ได้นะคะ อร่อย บรรยากาศหลักร้อยล้านนะคะ อย่างส้มตำถาดนี้ก็120 บาท แต่ได้บรรยากาศแบบเลิศมาก เรามากินแล้วมันดูมันผ่อนคลายอะค่ะ
เหมือนมาเถียงนาเลยอะ
เหมือนเราอยู่บ้านนอกบ้านเราอะ แล้วได้บรรยากาศรสชาติอาหารไม่แพงบรรยากาศดี อาหารหลักร้อย วิวหลักล้าน
ใช้ได้กับร้านนี้นะครับ
เดี๋ยว บอยคุง บอยคุงจะกิน
หอยครับเมนูหอย
<laughs> เลื่อนเลื่อนเลื่อน นี่เลยแทน
แพง หอย จุ๊บเอ้ยหอยอะไร
หอยนา
หอยนา
หอยนาหรือหอยจุ๊บแหละ
อันเดียวกันปะ
แล้วก็น้ำจิ้มซีฟู้ดแทน
เด็ดครับเด็ดจริง มีน้ำจิ้มครับน้ำจิ้มซีฟู้ดของเรานี่เอง เอ้ยไม่ใช่
<laughs> ลองเทสดูดิ
ดูแก้วน้ำเขาครับ
แก้วน้ำเหมือนขันน้ำเหมือนโบราณอะ
น่าจะเป็นขันน้ำ ใช่
เหมือนสมัยก่อนอะแต่ว่าที่บ้านก็ไม่รู้หรอกนะที่บ้านตอน
ไม่เคยใช้
ยังไม่เคยใช้แบบแก้วแบบขันเป็นขันเขาเรียกขัน
เคยใช้แบบนี้แต่อันใหญ่กว่านี้ยายพาเอาไปใส่บาตรที่วัดครับ แบบนี้เลยแต่ว่าอันใหญ่กว่านี้หน่อย อันนี้เขามาให้เราใส่น้ำ ดื่มกินครับ ทีนี้มาถึงบอยคุงจะกินหอยนี้แล้วนะครับ
เรื่องถนัดเรื่องถนัด
หอย
<laughs>
บอยคุงชอบกินหอย หอยนี่ครับตัวเบลเลอร์เลยอ่ะนี่ครับ หอยสดๆอันนี้หอยน้อย อันนี้ หอยใหญ่ หอยใหญ่ เราชิมหอยใหญ่ก่อนแล้วกันนะ
พูดดังๆ
นี่ครับตัวมัน
อืม
มาก จิ้มลงไปกับน้ำจิ้มซีฟู้ดเลย
เฮ้ย
นี่ครับนี่ครับ
เป็นยังไงคะรสชาติ
น้ำจิ้มซีฟู้ดเด็ด เด็ดจริงอร่อยครับน้ำจิ้ม
แล้วตัวหอยล่ะคะ
ส่วนตัวหอยจะมีความแบบ กรุบกรุบ แบบ เหมือนเรากินอะไรอ่ะ กินหอยนั่นแหละมันจะเป็นเนื้อแบบ ไม่ได้เหลวไม่ได้แบบ ฟินอ่ะกินแล้วแบบมีอะไรให้เราเคี้ยวอ่ะหนึบๆอะครับ
มันสดดีเนาะ
อร่อยอร่อยไม่มีกลิ่นด้วยนะไม่มีกลิ่นเหม็นคาวด้วยนะ
มันสด มัน เนาะไม่คาวเลยอ่ะ
เขาทำดีนะ
เขาทำสะอาดมากเลยอ่ะ
อร่อยอร่อย อร่อยครับอร่อยอีกเมนูหนึ่งที่มาร้านนี้แล้วต้องลองนะครับ เด็ดมาก
ใช่
น้ำจิ้มซีฟู้ดนี่แบบถึงใจมากเลยครับมันอร่อย
ที่เรามาแล้วเราชอบกินก็จะเป็น ส้มตำนะคะส้มตำแล้วก็หอยนาลวกจิ้มแล้วก็เป็นอ่อมปูนา อย่างนี้เลย เด็ด
อาหารอีสานนะครับอร่อยจริง confirm ตำถาดก็แซ่บครับ
บรรยากาศก็ดีเนาะ อร่อยเด็ด นี่หน่อย ปูนาหน่อยค่ะ อ่อมปูนาหน่อย
ปูนา อันนี้เป็นอ่อมปูนานะครับ นี่ครับอ่อมปูนา ส่วนประกอบก็จะเป็นเหมือนแกงอ่อมทั่วไปนะครับแต่เพียงแค่ เนื้อสัตว์หรือเนื้อที่เขาใส่เข้าไปเป็นปูนานะครับนี่ครับปูนา นี่เขาที่นี่เขาใช้ปูนาจริงๆนะ ปูนาที่แบบ
ตอนนี้เรากำลังจะเดินไปสวนนะสวนเหรอ
สวนดิ
เข้าไปวังเวียงแล้วนะจ๊ะต้อนรับด้วยจ้า
ก็มีสวนผักด้วยนะครับ
นี่สวนข้าวโพดกับฟักทอง น่าจะฟักทอง นี่ก็จะเป็นเทน
แต่ว่าวันนี้เรามาคนไม่ค่อยเยอะดีนะ
โอเค
ชอบ
จะไปไหนคะเนี่ย
อันนี้เป็นเกวียนนะครับเขาเรียกเกวียนปะ
แล้วควายอยู่ไหน
เกวียน ควายอยู่ไหนสงสัยไปกินหญ้าอยู่อะครับ เกวียนสมัยโบราณครับ
เขาจะมีเปลให้นอนด้วยอ่ะ
ไปให้นอนด้วยค่ะ
บรรยากาศดีมากเลยนะคะ
เป็นไม้ไผ่อะครับ ขาดต้นเนี่ย
ชิลๆนะคะ
ชิลมากนะครับ แดดร้อนมากเลยครับ
บรรยากาศดีมากเลย
งานนี้ ครับ
นี่เรามาทางนี้ดีกว่า นี่นะคะจะบรรยากาศของร้าน ก็จะมีบ่อน้ำ
ที่ได้อาหารผมนะครับ รวมทั้งหมด 400 บาทครับ
เขาก็จะมี ซุ้มน้ำมีชิงช้าด้วยนะคะ อันนี้เป็นซุ้มใหญ่ นี่คือบรรยากาศทุ่งนานะคะ
เขาก็เกี่ยวข้าวกันด้วยอ่ะ
ปลูกข้าว
เกี่ยวข้าวด้วยอ่ะ
นี่นะคะบรรยากาศ ไปแล้ว มีเรือด้วยนะ แต่เราไม่ได้นั่งขับเรือกัน
ไม่เอาหรอก
ไป
หัวใจปล่อยมันไปตามต้องการ ให้คิดว่าความฮักเขานั้นมันบ่ สำคัญ บ่ต้องเสียเวลาแสดงบ่ต้องแกล้งทำเป็นว่าฮักกันให้คิดว่าสวรรค์
นี่เราก็ บรรยากาศดีมากๆเลยนะคะ
หัวใจ คิดเสียว่าศาสตร์นี้เฮาสองบ่เคย
อ้าวคอตกเลย เมาแล้วนี่ เมาแดด
เหมาะแก่การมาพักผ่อนนะคะ บรรยากาศดีมากเลย นี่มีต้นทานตะวันด้วยเฮ้ยเขาเรียกดอกทานตะวันเนาะ นี่อะไรเอ่ย
กุหลาบครับ อันนี้ดอกปลอมครับ
น่าเหรอ สวยเนาะ
สวยดอกปลอม
ดอกกุหลาบก็สวยดี
ไม่รู้ดอกอะไรอ่ะ
อันนี้เขาต้นอะไรตำลึงเหรอ
ต้นบวบ
ก็มี
ต้นบวบ ต้นบวบ บวบหรือว่าแตงโมวะ น่าจะบวบนะ
สวยมากเลยนะคะ ใครมีโอกาสผ่านมาก็มาแวะนะคะ
มะเขือม่วงด้วย มะเขือม่วงครับ
แพมแพม
นี่ไงต้นอะไรอะขะแยงขะแยงอ่ะ
ผักขะแยงค่ะ
เออ เนี่ย มันเป็นอย่างนี้ หน้าตามันเป็นอย่างนี้
ที่เราเถียงกันเมื่อกี้ <laughs> ต้นผักขะแยง
นี่
ผักชีลาวชนะเลิศ ไวคุงชนะเลิศ ร้านนี้ให้กี่ดาวคะ เต็ม10ให้เท่าไหร่ เต็ม10
เต็ม10เลยอ่ะ
เต็ม10ให้กี่ดาว ให้รสชาติอาหาร
รสชาติอาหารให้9ให้9เพราะว่า
บรรยากาศล่ะคะ
รสชาติแบบ มันได้อ่ะ อีสานดีอ่ะ ให้9ครับอันนี้ จัดไปเลย
รสชาติอาหารกระต่ายให้9เหมือนกันนะคะ ส่วนบรรยากาศให้เต็ม10ไปเลย สุดยอด
ร้านเปิดอยู่แต่ไม่ร้านเปิดอยู่แต่ไม่รู้ว่าใคร แต่ว่าไม่รู้คนขายไปไหนเข้าใจไหม
นี่ เรากินเมนู แนะนำด้วย อ่อมปูนา มีอ่อมกบด้วย แต่ว่าองค์หญิงเขาไม่ทานกบนะครับ